ปั่นไฟ มา เอาตรงนี้เหรอ
ครับ แล้วคนเดียว
อ้าว ได้ เห็นอยู่ 1 2 3 2 3เอาตรงไหน เอาขึ้นเลยขึ้นขี่เลย1 2 3 2 3ที่นี่ที่ไหนที่ไหนที่นี่
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ เรียกว่า กาแฟขี้ชะมด วังน้ำเขียวว่างั้น สรรหาจนได้ สรรหาจนได้สรรหาจนเจอ เอาก็บอก กาแฟขี้ชะมดก็ต้องกินขี้ชะมดเนี่ย
ไม่ใช่เอาร้อนแล้วเอาเย็นไม่ใช่
ฮะ เอาเย็นเอาลองเย็นก่อน ลองเย็นเย็นดู สรรหาจนเจอ นำทุกคนทุกท่านชมบรรยากาศเนาะ เป็นบรรยากาศแบบท้องทุ่งแถวนี้เป็น เขตพื้นที่วังน้ำเขียว เนาะ ที่นี่เรียกว่า กาแฟขี้ชะมดร้านกาแฟขี้ชะมด ไม่แน่ใจ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ อากาศก็จะอึมครึมอย่างนี้แหละทุกคนทุกท่านเนี่ย อากาศ
นี่ โยมบอกว่า ตรงเนี้ย ที่สมเด็จมาเปิด วัดเนี่ยท่านมานั่งฉันกาแฟตรงนี้แล้วให้อาจารย์มานั่งนี่ไง
โอ้ ไหนไปชมด้านในสิ ไปชมด้านในก่อนไปชมด้านใน อันนี้กาแฟอะไร
กาแฟขี้ชะมด
อ๋อที่นี่ที่ทางร้านนั่นเหรอ
ครับ บดให้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะ
อ๋อจะชิมที่นี่แหละ
อ๋อครับได้ครับ
เพื่อเอาไปกินที่กุฏิ
กาแฟจริงๆ ขี้ชะมดนี่กาแฟนี่เอามาจาก ที่อื่นแล้วว่าที่นี่
เป็นฟาร์มอยู่ที่เชียงรายฮะแต่จริงๆที่วังน้ำเขียวก็มีแต่เขาผลิตไม่ทันเพราะว่ามันต้อง6
อ๋อ
เดือนขึ้นไปถึงจะใช้ได้ที่นี่ก็มีฟาร์มอะแต่ว่ามันน้อย
อ๋อ
ที่เอามามันก็กาแฟต้องปีหนึ่ง
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าอาจารย์มาเจอโยมแล้ว
ครับผม
คนที่
ดีครับ
เขาบอกว่ามีหลายร้าน
ครับมีอยู่2ร้านนะฮะแต่ว่าของผมอยู่ที่นี่ฮะ
อ๋อ
ไปขี้ชะมด
ไอ้เชียงรายไอ้นพพลไปทำไหมเหมือนนพพล
ครับ
เชียงราย
เอ๊ะหอมนี่
ครับ
รู้จักคุณนพพลป่ะครับ
ขี้ชะมดขี้ชะมด
ไม่แน่ใจครับผมไม่ค่อยได้นั่น
อันนี้
แบบอ่อน
เป็นลานกลางเต็นท์
นี่แบบเข้ม
กาแฟขี้ชะมด
โยมรู้ไหมกาแฟขี้ชะมด
จุดชมกระทิงเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวเดินขึ้นไปดู
จริงๆกระทิงมันออกมาช่วงเย็นๆฮะ
ช่วงเย็นๆเหรอ
ช่วงเย็นๆเพราะว่าหรือว่าตอน หัวค่ำอ่ะมันจะเดินออกมาเต็มเลยฮะ
เหรอ
ครับแต่ถ้าไปดูที่จุดชมกระทิงก็ไปประมาณ2 กิโล
โอ้โหทำไมไกล
แต่ว่าหน้าทางมันไม่ค่อยดีอ่ะ
จุดชมกระทิงมันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่ง
เขาแผงม้าไปอีกประมาณ2 กิโลฮะ
มันอยู่ตรงแถวร้านอาหารที่เราไปอ่ะอาจารย์ มันมีถนนเข้าไปใช่ไหม
ครับตรงนี้ก็ไปได้ฮะตรงนี้เข้าไปได้เลยฮะ
อันนี้ออกกระทิงนี่มันออกมาจาก
มันอยู่ทั่วไปฮะ
อ๋อมันไม่ได้อยู่ในป่าหรืออะไรยังไง
อยู่ในป่าเดี๋ยวมันออกมาหากินทั่วไป
อ๋อ
โอ้ถ่ายให้รูป
อ่ะ แม่ สรรหาจริงๆอันนี้เป็นร้านของใครร้านของใครเนี่ย ฮะ ตรงนี้เป็นร้านของใคร
ร้านเท่าแก่ถามเท่าแก่เลย ทำไมมันตั้ง
มันไม่กำล
อยู่ใน
อันนี้มันเป็นร้านของใครอาจารย์เนี่ย ร้านของใครเนี่ย
นั่นไงโยมเจ้าของน่ะที่ชมกันน่ะ เจ้าของร้านนั่นน่ะ
เอาแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อคนละเจ้ากัน
เขาเป็น กรมป่าไม้ก็อยู่กรมป่าไม้
อ๋อ บรรยากาศนี่มันเป็นอย่างนี้ตลอด ทั้งวันเลยหรือเปล่า
เอาเลยสิ
ถ้าจะขึ้นไปดูกระทิงต้องขึ้นไปข้างบนเขาบอก
เดี๋ยวไปดูวัด สมเด็จที
เย็นจะทางง่ายกว่า
สมเด็จทีสมเด็จอะไร
ไม่รู้
และเจ้าคุณ วัดไทยพุทธคยาก็ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
เจ้าคุณ
วีรยุทธ์
วีรยุทธ์
ชื่อวีรยุทธ์นะ
ใช่ครับ แกมาสร้างสำนักที่นี่เหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่เป็นของอาจารย์
อะไรนะ
อาจารย์คมสอนแกดูแล
คมสอนเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ชื่อจริงก็ชื่ออะไร
อาจารย์ดรคมสอน
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อคมสอนนี่ครับ
นี่นะ
เจ้าวาดวัดไทย สาวัตถี แกให้อาจารย์คมสอนมาดูแลที่นี่ แต่ก็สร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วยอะไรด้วย
ครับอันนี้เขาฝากมาเนี่ย
เอาอันนี้มาปั่นไฟแล้วเนี่ย
ของพระอาจารย์ ขึ้นกันแบบนี้เพราะว่า ฝนมาแล้วฝนตก
โอ้โห รูปนี้เอามาจากไหนเนี่ยหายากจริงนะเนี่ย รูปร5ลงเรือไปไหน อันนี้ ภาพนั่งผัดไข่
มีใน
หาดูง่าย
มีฐานะมาได้กินองุ่นนะ
พอดีมันโดนฝนแล้วมันเป็นเชื้อรา จริงเราปลูกในโรงเรือนมีอยู่
มาชาติไหนอ่ะ จะมาชาติไหนอ่ะ
เอาฝนตกแล้วเนี่ย
ไปขึ้นรถ
ได้ยินปล่อยๆอยู่ ขึ้นรถอะไรอะไรเนี่ยกาแฟ
เขากิน
เต็มอยู่เนี่ย
อาจารย์กินกาแฟ
พวกเราก็กินก่อน เดี๋ยวมันจะเปียก
แล้วอาจารย์สั่งยัง
เนี่ยกาแฟ
อาจารย์สั่งแล้วแต่ไม่รู้ว่า
เนี่ยกาแฟ
เสร็จหรือยัง
สั่งไม่เป็น
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปโยมหน่อย
อ่า
เนี่ยถ่ายรูปโยมหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวจะมาเค้กกาแฟถ่ายรูปหน่อย
เออ เอ้า ใครไปลื้ออะไรอ่ะ 1 2 3เดี๋ยว 1 2 3
สาธุ ครับ
ฝนมาแล้ว
ไม่เป็นไรหน้าฝน
เอาอะไรเพิ่มอีกนะ
ของพระอาจารย์
เอาของพระอาจารย์จาก
แล้วพ่อเว้นอ๋อเว้น
ท่านเอาอะไรอีกไหมฮะ
เอาเมื่อกี้อาจารย์สั่งไปยัง
ยังฮะ
เออเอา
เดี๋ยว
เอาเย็นก็ได้
ไม่พอเดี๋ยวรอ
เอาอันนี้คืนมาก่อน
ครับคืนมาก่อนนะ
เอาอีกชุดหนึ่งให้พระ
ได้ครับ
เอาเย็นก็ได้เอาเย็น
เย็นน่าจะง่ายกว่า
เออ
ของติ๋มเอาป่ะไม่เอาใช่ไหม
เป็นเอสเปรสโซ่เย็นไหมหรือว่าเป็นกาแฟดำเย็น
เอสเย็นก็ได้
เอสเย็นนะ
อันนี้กล้วยตากเนี่ย
สาม ทำเอง
พอดีช่วงนี้เด็กไม่อยู่
ไปไหนกันหมด
ไปหน้าดำนาก็ไปดำนาไป กลับบ้านฮะ
อ๋อ
บ้านเดี๋ยวก็จะเข้ามาช่วงปีใหม่คนจะเยอะฮะ เพราะว่าอากาศดีแล้วก็เขามาดูกระทิงกัน
อ๋อ
ดูอะไรนะกระทิง
ครับเขาจะมี ข้างในครับอีก2 กิโลมันจะเป็นจุดชมกระทิง
เออ
ส่องกล้องดูได้ฮะ แต่บางทีมันก็ออกมาเดิน เดินเล่น
อืม ถ้ามันไม่ออกเราก็ไม่เห็นมัน
ครับมันจะออกมากินหญ้าฮะ
อืม
แต่ช่วงว่าเย็นๆเช้าๆอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันจะพักผ่อน แล้วมันมีมาตัวหนึ่งนะเนี่ย
บางทีมันก็เดินมาตัวนี้ฮะ
ไหน
ช่วงบ่ายๆแล้วแต่จังหวะมัน
มันเห็นคนเยอะมันเดินมา
มันกำลังจะ ลงมาฟิตนะ
จะกลัวคน
ไหนล่ะ
ซ้าย
หาอะไรคะ
เฮ้ยโดนพ่อหลอกอีกแล้ว <laughs> อ๋ออันนั้นกระทิง อันนั้นเนี่ย <laughs> อ่า ฮะ โอเคเนาะ ทุกคนทุกท่านชมพอประมาณ เดี๋ยวเราไปไหนอะไรยังไงนั่นเดี๋ยวเรา ค่อยติดตาม ตอนต่อไปเนาะ อนุโมทนา
ที่บ้านพักที่